เอกประยุทธ์นะและองคมนตรีครับได้ออกมาไปร่วมงานศพของคุณแม่นะครับของท่านนายกนะฮะก็
เศรษฐาค่ะ
กลายเป็นประเด็นการเมืองสืบเนื่องกันมาวันนี้ครับก็สื่อมาถามอาจารย์วิษณุนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเหมาะสมนะฮะของ
ค่ะ
องคมนตรีอย่างบิ๊กตู่นะครับที่แสดงความเห็นทางการเมืองครับแต่ว่าเรื่องนี้อาจารย์วิษณุก็ปัดตอบว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับเชื่อว่าท่านองคมนตรีเนี่ยรู้กรอบระเบียบวินัยชี้ว่ากระแสหวนนั่งนายกเนี่ยเพราะว่ายังมีแคนดิเดตอยู่เนี่ยมันเขาบอกว่าสิ้นสุดเมื่อหมดสมัยสภานะฮะก็ยังมีถามว่ายังมีกระแสอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มองว่าเรื่องนี้ก็มันอาจจะเกิดขึ้นยากแต่ว่ามองว่าหากเกิดเหตุก็คงไม่รับตำแหน่งเช่นนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม นัยยะเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าอาจารย์วิษณุนะคะจะไม่ตอบคำถามเรื่องนี้แต่สิ่งที่ให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังเล่าไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
ถอดนัยยะได้อีกพอสมควรเลยแล้วตัวอาจารย์วิษณุถ้าฟังจากเสียงสัมภาษณ์ที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้นะ ใช้ได้พูดอย่างนี้เลยว่าอาจารย์วิษณุได้ทำฟันเปรี้ยงเลยว่าบิ๊กตู่ไม่กลับมา
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะแล้วก็มีอีกคนนึงค่ะคุณธนากรนะก็ต่อคุณปิยบุตรเลยบอกว่าควรจะรู้จักแยกแยะนะอย่าโยงทุกอย่างเป็นการเมืองหลังนะคะคุณปิยบุตรออกมาวิพากษ์วิจารณ์บิ๊กตู่ค่ะไปดูที่อาจารย์วิษณุก่อนค่ะนายวิษณุเครืองามนะคะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวถึงกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเนี่ยตั้งคำถามถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีขณะเดินทางไปร่วมงานศพมารดาของนายกเศรษฐาค่ะโดยมีการพูดคุยเรื่องการเมืองกับนายกรัฐมนตรีว่าเหมาะสมหรือไม่ว่าเรื่องนี้ตนไม่ขอตอบนะเพราะตนไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าใครแสดงความคิดเห็นอะไรทางการเมืองผู้สื่อข่าวถามย้ำนะคะมีการกล่าวอ้างถึงพลเอกประยุทธ์ได้กำชับสสพรรครวมไทยสร้างชาติในเรื่องการทำงานร่วมกับรัฐบาลอาจารย์วิษณุก็บอกโอ้เรื่องนี้ตนก็ไม่ทราบเนื่องจากมันเป็นข่าวจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้และท่านพูดว่าอย่างไรนั้นก็ไม่รู้เช่นเดียวกันแล้วสื่อเอามาสรุปอีกทีนึงว่าเป็นอย่างนี้ท่านเป็นองคมนตรีท่านรู้กรอบระเบียบวินัยเพราะเขาอยู่กัน19คนอยู่กันได้ปกติภายใต้กฎระเบียบวินัยและภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นปัญหาแต่ผู้สื่อข่าวเองหรือเปล่าที่อาจจะมาสรุปว่าเป็นอย่างนั้น
ครับถามต่อนะครับว่าถึงกรณีที่มีกระแสข่าวเนี่ยอยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมานะครับขณะนี้พลเอกประยุทธ์เองยังคงเป็นองคมนตรีและเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ค่ะ
เรื่องนี้ครับอาจารย์วิษณุกล่าวว่ามันก็ไม่เชิงเป็นกระแสนะแต่เป็นการพูดคุยไปมาเท่านั้นเองบางคนอาจจะพูดอาจจะคิดเพราะชื่อของพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังคงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับจะลาออกหรือจะถอนตัวก็ไม่ได้จะสละอะไรขนาดนี้ก็ยังไม่ได้แต่เมื่อถึงเวลาหากถูกเรื่องขึ้นมาเนี่ยสามารถสละตำแหน่งที่สภาเขาเลือกได้ครับถามต่อครับถ้าถึงเวลาแล้วเลือกพลเอกประยุทธ์สามารถไม่รับตำแหน่งได้หรือไม่ครับอาจารย์วิษณุก็กล่าวว่าแน่นอนก่อนจะมีใครเสนอชื่อคงต้องไปถามก่อนเพราะท่านคงจะปฏิเสธตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงเมื่อหมดสมัยสภาซึ่งตามกฎหมายลาออกไม่ได้อย่างไรก็ตามครับคงเป็นแค่กระแสนะเพราะองคมนตรีคนอื่นไม่ได้เป็นกระแสเพราะไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ นายวิษณุยังกล่าวนะครับว่าถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดวินิจฉัยคดีของท่านนายกรัฐมนตรีครับเรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าอาจพิจารณาอาจจะเป็นลบต่อนายกหากเป็นเช่นนั้นขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับก็ประธานสภาอาจารย์บอกว่าประธานสภาเนี่ยจะประธานสภาขออภัยครับจะมีการเรียกประชุมนะเพื่อสรรหาผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยระหว่างการสรรหารัฐบาลชุดเดิมก็ยังคงทำหน้าที่รักษาการอยู่ครับ
คุณผู้ชมเห็นนัยยะไหม ขีดเส้นใต้อีกทีนะคืออาจารย์วิษณุอ่ะเขาพูดแบบนี้เลยว่าแล้วท่านคงปฏิเสธตั้งแต่ตอนนั้น
หมายถึงว่าใครอยากจะเสนอชื่อ
หมายถึงบิ๊กตู่ใช่
บิ๊กตู่ในสภา
นั่นน่ะสิคือท่านน่ะซื้อหวยล่วงหน้าแล้วว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นจริงๆท่านพลเอกประยุทธ์ก็คงปฏิเสธไปเลยแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะอย่างที่อาจารย์วิษณุบอกดังนั้นช่วงนี้ก็เลยมีกระแสมีการเรียกร้องแล้วเรื่องของการคิดถึงลุงตู่นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาดูที่ท่านนี้นะคะคุณธนากรวังบุญคงชนะขออภัยค่ะวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะโพสต์โซเชียลส่วนตัวค่ะกรณีที่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะเลขาธิการคณะก้าวหน้าตั้งคำถามถึงพลเอกประยุทธ์ไปร่วมฟังสวดมารดานะคะ ของนายกเศรษฐาได้มีการพูดคุยกันมีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งคุณธนากรก็เลยบอกว่าผมอยากสื่อสารไปถึงคุณปิยบุตรเถอะที่ตั้งคำถามกรณีที่ท่านองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและภริยาไปร่วมฟังนะคะสวดอภิธรรมมารดาของนายกเศรษฐาที่วัดเทพศิรินทร์เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นการแสดงออกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนไทยความเอื้ออาทรของคนไทยในสังคมไทยที่มีต่อกันในวาระโอกาสต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักท่านองคมนตรีเนี่ยเดินทางไปร่วมงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาที่เพิ่งสูญเสียมารดาท่านนายกเศรษฐาพร้อมครอบครัวให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเป็นไปด้วยความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นการให้กำลังใจกันในเวลาที่เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ในครอบครัวเป็นทั้งความเมตตาและก็มารยาททางสังคมด้วยบุคคลที่ไปร่วมงานก็มีหลากหลายเลยทั้งรัฐมนตรีสสพรรคการเมืองต่างๆพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยก็ถือเป็นการร่วมแสดงความเสียใจกับท่านนายกเศรษฐานั่นเองในงานท่านองคมนตรีได้มีการร่วมพูดคุยกับท่านนายกเศรษฐาและก็อดีตนายกท่านอนันต์ด้วยนะคะรวมไปถึงสสให้มีการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองซึ่งก็ถือว่าเป็นความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นว่าการทำงานเพื่อประเทศชาติประชาชนเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหวังว่าคุณปิยบุตรมาทราบแล้วน่าพอจะแยกแยะออกนะถึงธรรมเนียมประเพณีอันดีงามในสังคมไทยความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ใช่นำทุกเรื่องมาโยงให้เป็นการเมืองไปเสียทั้งหมดค่ะ
เรียกว่าก็บอกกันดังๆว่าทุกเรื่องไม่ใช่การเมืองอย่าโยงเป็นการเมืองทั้งหมดนะครับ
ใช้คำว่าตอบกลับเถอะขณะนี้ก็คือเป็นการบอกแหละคุณปิยบุตรดูหน่อยอย่าเอาทุกเรื่องมาเป็นการเมืองอ่ะก็ว่ากันไปค่ะ
ครับ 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 ยังอยู่